เย็น นี่ทุกคน ดูดุกดิก ดุกดิกมาเป็นเพื่อนนะวันเนี้ย ดูซิจะถูกไหม เดี๋ยวน้ำขึ้น เดี๋ยวน้ำลง เดี๋ยวน้ำขึ้น เดี๋ยวน้ำลง โอ้ ถูกอยู่นะทุกคน ถูกอยู่ ถูกอยู่ ขึ้นลง ขึ้นลงอยู่ตรงนี้แหละน้ำอ่ะนะ ถูกเยอะอยู่นะ ล้างก่อน อันดับแรกต้องล้างก่อนนะ โอ้ ได้เยอะอยู่ ไป ไปดุกดิกปะ ดิกไป ปุ้มไม่มา ดุกดิกกวน ปุ้มให้เขาอยู่กับพี่ รอกินมาม่า เขาหิว นี่อีกอันนึง หิวข้าว เขาหิวข้าว ปุ้มปุ้มเขาหิวข้าว ดูสิ หนู นะ อ่ะ นะทุกคน โอ้ ถูกอยู่ทุกคน นี่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ไปขึ้นข้างบนกันต่อ ฝั่งนู้นเขาหาเก็บผักกันเนาะ เห็นไหม เขาหาเก็บผักบุ้ง ผักอะไร ผักตำลึงอะไรไม่รู้ เพื่อนบ้าน เป็นพม่า มาหาเก็บ คน เราก็ดักปุ้ง เขาก็เก็บผัก โอ้โห น้อยหนึ่ง อันนี้ได้น้อยหนึ่ง ปะ อันหนึ่ง น้ำลดแล้วนี่ เมื่อเช้าน้ำเต็มตรงนี้เลย ตอนนี้น้ำลดเยอะมาก นี่ เดินดีๆ เดี๋ยวเปลือกหอยบาดขา ต้องระวังนะทุกคน เปลือกหอย นี่ น้อยหนึ่ง อันนี้ ปะ บรรยากาศ บรรยากาศ ศาลา ศาลาริมทาง ดุกดิกเห็นอะไรไม่รู้ ไป คนไปต่อค่ะ จากตรงนี้น้ำท่วมดู มุ้งอยู่ข้างบนนะ นี่ทุกคน มุ้งอยู่ข้างบน นี่ โอ้ โอ้ ถูกอยู่ทุกคน นี่ ไป ไปกันต่อ อู้ นะ เห็นไหม สะสมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็ได้เยอะ ไป เมื่อเช้าเขามาตัดกิ่งไม้เนาะ มันรก รกทางเดิน เขาก็เลยมาตัด เดี๋ยวจะเอาไว้ทำฟืน อันนี้ไม่ค่อยถูก อ่ะ ดูอันนี้สิ โอ้ น้อยนึง นี่ ดูอันนี้ ดู ตรงนี้จะถูกเยอะนะ เนี่ย ตรงนี้ โอ้ วันนี้ถูกน้อยเดียว เมื่อเช้าถูกเยอะ หรือมันอยู่สูงหรือเปล่า ว่าเมื่อเช้าว่าน้ำเยอะนะ อ่ะ ทุกคน โอ้ อันนี้ขึ้นไว้ ไว้ทำกิน วันนี้ไม่ขาย นี่ดักสองอันนะ ฝั่งนี้กับฝั่งโน้น ฝั่งนู้นเอาขึ้นแล้ว มาดูฝั่งนี้สิ ดูสิจะได้ไหม ไม่ถูก ถูกอยู่ ถูกน้อยหนึ่ง เจาะ วางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมาเอา จะลันยาวเลยนะทุกคน อุ้ย หอย หอยเชอรี่นะ หอยเชอรี่ โอ้ ถูกอยู่นี่ ทุกคน ไป เหลือสามอัน โอ้ หญ้ามาปกคลุม เจาะ ไม่ค่อยถูกนะวันนี้ แล้วค่ะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้แหละ กล้องขึ้น นี่ทุกคน ได้ประมาณนี้แหละ ทั้งกุ้งทั้งปลา ว่าอยากกินหมก ลองหมกดูสิ มันๆ คือเก่าละจ้า คน มันคือเก่า เห็นไหมคะ ได้ประมาณนี้ ก็จะหมกปลาใส่ด้วยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ละค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ